โอเค มาดูข้อต่อไปกันเลย ข้อนี้ก็จะมีสดมก สดมขอ แล้วก็สดมคอ เขาอยากรู้ว่าอันไหนมากกว่ากัน อันไหนน้อยกว่ากัน หรือว่ามันมีค่าเท่ากัน อ่ะ เราก็มาหาเลยว่าสดมก สดมก เขียนกตรงนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อย คำว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเทียบจาก หนึ่งร้อย เสมอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ถูกไหม ของคือคำว่าคูณนั่นเอง ของ สองร้อย ก็คือคูณ สองร้อย เข้าไป ด้านบนมี ศูนย์ สอง ตัว ด้านล่างมี ศูนย์ สอง ตัวก็ตัดกันไปซะ ก็คือหารนั่นเองถูกไหม ยี่สิบห้า คูณ สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ อ่ะ อันนี้คือสดมกอไก่นะ ต่อไปมาดูสดมขอไข่ สดมขอไข่ก็คือ A ซึ่งเราไม่รู้ว่า A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราต้องไปดูในสดมคอควาย คอควายเขาบอกว่า สอง เอ บวก หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อย ก็แก้สมการแบบง่าย มันบวก หนึ่ง อยู่ เราก็ต้องลบ หนึ่ง ทั้งสองข้าง ก็ลบ หนึ่ง ไปทั้งสองข้าง หนึ่งร้อย ลบ หนึ่ง บวก หนึ่ง ลบ หนึ่ง ก็จะหายไปเหลือแค่ สอง เอ เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ หนึ่ง ก็จะเหลือ เก้าสิบเก้า ทีนี้ สอง คูณกับ A อยู่ จะทำ สอง ให้หายไปก็คือหาร สอง ทั้งสองข้าง ดังนั้น A ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้าจุดห้า โอเคไหม ดังนั้นตรงนี้ A ก็ สี่สิบเก้าจุดห้า เขียนไว้ตรงนี้ อ่ะ นี่กอ นี่ขอ นี่คอ ทีนี้เราไปดูในโจทย์ ในโจทย์ข้อที่หนึ่ง ถ้าค่าในสดมกมากกว่าค่าในสดมขอ ถูกไหม ห้าสิบ มากกว่านี้ ดังนั้นข้อกอก็คือถูกต้อง ไม่ใช่ข้อกอ ข้อที่หนึ่งถูกต้อง ข้อที่สอง ถ้าค่าในสดมขอมากกว่าค่าในสดมก ไม่ใช่ ข้อที่สาม ค่า ถ้าค่าในสดมกเท่ากับในสดมขอก็ไม่เท่า ข้อสี่ ไม่สามารถสรุปได้กหรือขอมีค่ามากกว่ากัน ก็ไม่ใช่ ดังนั้นตอบกอไก่ โอเค